5 สิ่งที่เห็นหลังจบวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลเนชั่นลีก 2022 โดยประเภททีมหญิงแชมป์ตกเป็นของทีมชาติอิตาลีที่เอาชนะทีมชาติบราซิลไปได้ในรอบชิงชนะเลิศ 3-0 เซตซึ่งก็ต้องยอมรับว่าฟอร์มการเล่นในรายการนี้หาทีมไหนมาต้านอิตาลีได้ยากจริงๆ และนี่ก็คือบทสรุป 5 สิ่งที่เรามองเห็นจากรายการเนชั่นลีกในปีนี้ การเข้ามาของดูแลการตลาดของวอลเลย์บอลเวิลด์อย่างเต็มตัว กล่าวได้ว่าตั้งแต่วอลเลย์บอลชั่นลีก 2021 สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติหรือ FIVB ได้มอบสิทธิ์ให้วอลเลย์บอลเวิลด์ดูแลทั้งเรื่องการจัดการแข่งขัน การดำเนินการผลิตสัญญาณและขายลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสด การขายสินค้าและของที่ระลึกซึ่งอาจจะยังเห็นไม่ชัดเจนในปีที่ผ่านมาเนื่องจากจัดการแข่งขันแบบ bubble เพราะสถานการณ์ระบาดของโควิด -19 แต่พอมาถึงเนชั่นลีก 2022 จะเห็นการดำเนินการของวอลเลย์บอลเวิลด์อย่างเต็มรูปแบบ โดยเริ่มตั้งแต่การถ่ายภาพและวิดีโอนักกีฬาแต่ละทีมเพื่อใช้ในการประชาสัมพันธ์การแข่งขัน มุมกล้องและเทคนิคการถ่ายทอดโดยเฉพาะรูปแบบการจัดการแข่งขันที่ปรับเปลี่ยนมาเป็น sport entertainment อย่างเต็มตัวอย่างที่เราได้รับชมกันไปไม่ว่าจะเป็นระบบแสงสีเสียงระหว่างการแข่งขันและการสัมภาษณ์ผู้ฝึกสอนของทั้งสองทีมหลังจากจบการแข่งขันเซตที่ 2 โดยทั้งหมดนี้เพื่อเพิ่มความสนุกสนานและความน่าติดตามให้กับผู้ชมซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่แปลกใหม่ในวงการวอลเลย์บอลที่น่าติดตามว่าจะพัฒนาไปในรูปแบบใดต่อไปในอนาคต การเปลี่ยนแปลงของกติกาและการนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยการตัดสิน การแข่งขันวอลเลย์บอลชั่นลีก 2022 นั้นถ้าหากแฟนๆ สังเกตกันดีๆ จะเห็นได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงของกติกาและนำเทคโนโลยีเข้ามาช่วยในการตัดสินหลายอย่างโดยที่เห็นชัดๆ ได้แก่ การปรับลดจำนวนครั้งของเวลานอกทางเทคนิคจากเดิมจำนวน 2 ครั้งตอนคะแนนที่ 8 และ 16 โดยปรับลดเหลือ 1 ครั้งตอนคะแนนที่ 12 การปรับลดจำนวนครั้งของเวลานอกของแต่ละทีมจากเดิม 2 ครั้งต่อเซตปรับลดเหลือ 1 ครั้งต่อเซตโดยการปรับลดจำนวนครั้งช่องเวลานอกทั้งสองประเภทนี้น่าจะเป็นเพราะเหตุผลทางด้านการตลาดโดยทางวอลเลย์บอลเวิลด์ต้องการให้เวลาการแข่งขันกระชับมากยิ่งขึ้นเพราะว่าหลังจากที่มีการนำเอาเทคโนโลยี Challenge เข้ามาใช้เวลาการแข่งขันได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมซึ่งผลจากการสำรวจนั้นพบว่าเวลาการแข่งขันที่นานเกินไปไม่สามารถดึงความสนใจของคนดูหน้าใหม่ๆให้อยู่ดูได้จนจบซึ่งส่งผลกระทบไปยังเรื่องเรตติ้งของการถ่ายทอดสดและการบริหารเวลาของช่องโทรทัศน์ที่ทำการถ่ายทอดสดด้วย การหายไปของกรรมการที่กำกับเส้นจริงๆในเรื่องนี้สหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติได้เริ่มปรับเปลี่ยนมาตั้งแต่เนชั่นลีก 2021 โดยได้ลดกรรมการกำกับเส้นจากเดิม 4 คนเหลือ 2 คนแต่มาถึงในปีนี้ได้ปรับเป็นไม่มีกรรมการกำกับเส้นเลยสักคนเดียวโดยได้นำเอาเทคโนโลยีฮอคอายเข้ามาช่วยในจุดนี้ถ้าหากกรรมการที่ 1 ไม่แน่ใจว่าลูกบอลลงในสนามหรือไม่ก็สามารถขอใช้สิทธิ์ขอดูภาพ challenge ได้ในทันที โดยถ้ามองในภาพรวมแล้วการเปลี่ยนแปลงกติกาต่างๆเหล่านี้ล้วนมาจากเหตุผลทางด้านการตลาดของวอลเลย์บอลเวิลด์ทั้งสิ้นซึ่งหลังจบการแข่งขันเนชั่นลีก 2022 แล้วก็คงจะมีการสรุปปัญหาและหาแนวทางที่จะพัฒนาเพื่อเพิ่มมูลค่าของตลาดวอลเลย์บอลให้มากยิ่งขึ้น การเปลี่ยนยุคของผู้เล่น วอลเลย์บอลชั่นลีก 2022 เป็นการแข่งขันรายการแรกของวอลเลย์บอลหลังจากจบมหกรรมกีฬาโอลิมปิก 2020 ที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่น ซึ่งแฟนวอลเลย์บอลทราบดีอยู่แล้วว่าโอลิมปิกคือรายการที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของวงการวอลเลย์บอล ซึ่งผู้เล่นหลายๆ คนเลือกจะตัดสินใจอำลาทีมชาติหลังจากจบการแข่งขันโอลิมปิกทำให้ปีหลังจากนั้นเปรียบเสมือนการเปลี่ยนวงรอบยุคใหม่การเริ่มต้นใหม่ทีมชาติต่างๆ บางทีมอาจจะเปลี่ยนแปลงตัวผู้เล่นแล้วก็ยังเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหัวหน้าผู้ฝึกสอนอีกด้วยโดยตัวอย่างที่เห็นได้ในปีนี้คือทีมชาติไทย ทีมชาติเกาหลีใต้ ทีมชาติสหรัฐอเมริกา ทีมชาติญี่ปุ่นรวมไปถึงทีมชาติบราซิล ดังนั้นผลงานปีหลังจากโอลิมปิกก็อาจจะไม่ใช่ฟอร์มที่เคยเห็นของทีมต่างๆ เหล่านั้นบางทีมอาจจะดีขึ้นบางทีมอาจจะแย่ลง ซึ่งแต่ละทีมก็จะต้องนำข้อมูลที่ได้รับจากรายการนี้เอาไปปรับปรุงและพัฒนาการเล่นของทีมเพื่อเป้าหมายใหญ่ในโอลิมปิกครั้งต่อไป การเปลี่ยนแปลงรูปแบบการเล่นของทีมจากทวีปยุโรป ทวีปยุโรปถือได้ว่าเป็นทวีปใหญ่ของวงการวอลเลย์บอลทวีปหนึ่งโดยปกติและสไตล์การเล่นของทีมในทวีปนี้จะเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนคือเน้นการบุกด้วยบอลโครงสร้างจ่ายบอลสูงเน้นใช้สรีระที่ได้เปรียบความสูงของนักกีฬาเป็นหลัก ส่วนทีมในทวีปเอเชียจะเน้นการบุกด้วยความเร็วและใช้ความเหนียวแน่นในเกมรับเป็นจุดเด่น แต่ทว่าในช่วง 2-3 ปีหลังหลายๆ ทีมในทวีปยุโรปได้ศึกษารูปแบบการเล่นของทีมเอเชียและได้พัฒนารูปแบบการเล่นของตนเองเพิ่มความเร็วในเกมรุกมากขึ้นรวมไปถึงความเหนียวแน่นในเกมรับทำให้ทีมจากทวีปยุโรปมีความหลากหลายในรูปแบบการเล่นของตัวเองมากขึ้นกลับกันทีมจากทวีปเอเชียนั้นไม่สามารถเพิ่มความสูงเฉลี่ยของนักกีฬาให้ใกล้เคียงนักกีฬายุโรปได้มากเท่าไหร่นักทำให้ประเด็นนี้เป็นสิ่งที่น่าติดตามว่าช่องว่างระหว่างทีมจากยุโรปกับทีมจากเอเชียจะเพิ่มขึ้นไปมากกว่าเดิมหรือว่าทีมจากเอเชียจะสามารถพัฒนารูปแบบการเล่นใหม่ๆมาต่อกรกับทีมจากยุโรปได้ เริ่มต้นยุคทองของอิตาลี ฟอร์มการเล่นของทีมชาติอิตาลีในรายการนี้นั้นยอดเยี่ยมเป็นอย่างมากหลังจากสะสมประสบการณ์กันมาหลายปีฟอร์มการเล่นของนักกีฬาคนอยู่ในช่วงพีคพร้อมๆกันโดยเฉพาะซูเปอร์สตาร์ประจำทีมอย่างเปาล่าเอโกนูทำให้วอลเลย์บอลชั่นลีก 2022 รอบไฟนอลทีมชาติอิตาลีสามารถเก็บชัยชนะจากทีมต่างๆได้ไม่ยากนักและผู้เล่นยอดเยี่ยมของรายการก็มาจากอิตาลีเกือบทั้งหมดก็ต้องติดตามว่าทีมชาติอิตาลีจะสามารถรักษาฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมได้ต่อเนื่องไปจนถึงรายการชิงแชมป์โลกในช่วงปลายปีนี้ได้หรือไม่ และนี่ก็เป็นบทสรุป 5 สิ่งจากวอลเลย์บอลชั่นลีก 2022 ประเภททีมหญิงที่จบลงไปแล้วแต่แฟนๆ ก็ไม่ต้องเป็นกังวลกันไปในปีนี้ยังเหลือรายการแข่งขันวอลเลย์บอลอีกหลายรายการให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่อง